อ่าแก้ตัวแก้ตัว หลังจากหลุดไปหลายตัว อ้าวปลาเข้าใกล้ฝั่งแล้ว เห็นแล้วเริ่มจะเห็นตัวแล้ว คุณหนูหนามแดงนะครับ เอาแล้ว ดูหน้าคนเยอะหน่อย ดูไกลๆนะดูชัดๆจะได้จำได้เอายิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่ มาแล้ว จานจับปลานะจาน บึงชมนางของเรานะครับแมตช์สองหมื่น ปลาสวยด้วย คนเยอะก็เยอะใหญ่เลยครับ น่าจะเป็นปลาใหญ่ตัวนี้เห็นบอกปลาใหญ่ โอ้ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่
ห้าครึ่งเว้ย แจ๋วสิ
อ่าดูหน้าคน ชัดๆนะครับ